หมายเลขเจ็ดน่งสม่วนตนครั้งที่56วันนี้วันที่สเดือนมกราคมพุทธศักราชสองพค่ะแบบัดนี้เป็นครั้งที่ห้ห ตรงกับวันที่4เดือนมกราคมพุทธศักราช2569ข้าพเจ้านางสาวอังสุมลาลินมพม์สวายขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ปูชาแด่องค์พระคองปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จรุ่นหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่เสลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพดาเจ้าทั้งหลายโปรโดอนุโมทานาในการสวดสาธยายมนต์ข้าพเจ้านี้ ขออนุพาพภาพคุณพระศรีรัตนนาตายาคูบาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดุบันดาลให้จิตข,ของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปโปรดสดจุลนุมเทวดาสมัมมตจักรวาเรสุอตาาัตตะคัชแอนตุเทวดาสัทธมังวันนี้ราชาศส,สุนันตุสักขมุขทางสกเคกาเมตารูเบคิริสิกขาลาตเดจันตริเขวิมานีทีเปรตเถจาคาเมตารุวนาคาหานีเคหาวัตถุหิเคเตปุม,มาเจยนันตุเทวาชลตระวิสเมยยากันธพนาคาติดฐานตาสันติเกยังวันนี้วันละวันนางสาธูมีสุนันตุธรรมะสอนนาคาโรยพัน ธรรมะโซนาคารุยยมพันตาธรรมะโซนาคารุยยมพันตาบุตรส่วนอมากาสิธิคาถานะโมตัสสะวกอโตะรหัสตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะวกโอโตะรหัสตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะวกอโตะรหัสตัวสัมมาสัมพุทธัสสะ โสดสัจจกิริยาคาถานณทิเมสารานังอัญงพุทโธเมสารานังวะลังเอเตนะสัจจวัชินาสนทิเมหุตุสัพพทานณทิเมสารานังอัญงธรรมโมเมสารานังวะลังเอเตนะสัจจวัชินาสนทิเมหุตุสัพพทานณทิเมสารานังอัญงสังโฆเมสารานังวะลังเอเตนะสัจจวัชินาสนทิเมหุตุสัพพทาโสดนัมมนะ โพสวดมหาการุนิโกนาโถติอธิกาคาถามหาการุนิโกนาโถอัธยสภาปานินางปเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจะวเชนะมาหตโตสพุปปัตถวามหาการุนิโกนาโถหิตายาสภพปานินางเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจะวเชนะมาหุตโตสพุปปัตถวามหาการุนิโกนาโถสุขายะสภาปานินางเปรตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจะวเชนะมาหุตโตสพุปปัตถวา ส,ส,สวนมหาสมัยสูตรเอวามีสูตรตังเอกังสัมัญพระภาวะสเกสุวิหารติกับวิลาววัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิคูตสังเคนะสติงปัญจมเตหิพิคูตสเตหิสเพเหววะอรหันเตหิทัสหิจารโลกาทาตุหิเทวตาเยปุยะเยนะสันิปติตาหุนติพระกันตังทัสนายะพิคูตสังกัญจะอตาโคจตุนังสูตรทาวาสกายิกานังเทวตังเอตัตาโคศีอายังโขพระภาวะสเกสุวิหารติกับวิลาววัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิคูตสังเคนะสติงปัญจมเตหิพิคูตสเตหิ สัพเพเหวะอรหันติหิตัสหิตาโลกาธาตุหิเทวตาเยปุยะเยนะสันิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะพิขุสังคตายานุนะมายังปิเยนะภะควาเตนุปัสสังกามิยะยามะอุปัสสังกามิตวาภะควาโตสันติเกปาเจกาคาถาภาสยยะยามติอตโกตาเทวตาสยยะถาปีนามะภะละวะปุริโสสัมมินชิตังวาภาหังภาษาเลยะภาษาลิตังวาภาหังสามิยะชยะเอวะเมวะสุตวะเสสุเทเวสุอัตระหิตาภระควาต ปุระโตปาตัวละหังสุวรตาโขตาเทวตาพะวตังอภิวาเทวตาอภิวาเทตวะเอกามันตังอัตถังสุเอกามันตังติตาโขเอกาเทวตาเพว่าตัวสันติเกมังคตถังภัสิตมหาสัมมโยปว่านั้นสมิงเทวกายะสัมมาคตาคตาธรรมะอิมังธรรมะสัมมยังทักกีตาเยวะปราชิตาสังเกติตาโขปราเทวตาเพว่าตัวสันติเกมังคตถังภัสิตตันตระพิโกสัมมาท้าหังสุตรติดตังอัตโนอุชุกมัคคังสุตสารถเทวะเนตานิค้าเหตุวันเทริยานิลขันติปฏิตาติ ตาโขลาเทวตาว่โตสันติเกมาคถังอภภาสีเชตวาขีลังเชตวาปะลีกังอินทักี Studio morte, ลังโอหะตามะเมชาเตจัรันติสุทาวิมาลาตะขุมาตาสุทันตาสุสุนะคาเตอาตาโขลาเทวตาว่โตสันติเกมาคถังอภภาสีเยเกติพุทธังสารนังคาตาเสนาเตฆมิสันเตียพรยาภูมิปหายยามานุสังเทหังเทวะกายัง ปริปพเรสยนสันติติอตโขเพราะว่าภิกขุลอมันเตสีเยปุยะเยนะภิกขเวทัสสุโลกาทัสุสุเทวตาสันิปฏิตาหุนติตาถาคาตานังทัสสนายาภิกขุสังฆตาเยปิเตภิกขเวอาเหสุงอติธรรมมทนาอะหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตับปรมาเยวะเทวตาสันิปฏิตาอาเหสุงเสยถาปิไม่หังเอตับละหิเยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนาคาตามัทนาอะหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตับปรม มาวิลาภิยโยปัญจัตสติยะทวาวณีกรัิลาวัฒเวตตโตมันตยิสสถานสาวเกศสาวเนระเตเทวะขยาพิกันตาเตวิชานาถพิกโคเตจตบามะขลุงสุตตวพุทธศาสาสนังเตสัมปฐุระขุยานัอามนุสานะทัสศนังอภิเกษตาตังวัฒคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอกเกศหัสสนังอามนุสานะมัทสุง อภัเกนัตตมาเมคงที่สาสภาพุตตาอหุตัจาสภาภัยะยะววิคตวานาตะคุมาตะโตมันตะยิถาสาวเกศสนีรัตเตวะกายาพิกันตาเตวิชาณถาิกุเทวหังกิตายิศสามิคิดาหิอนุปุทธโสตตาสหัสสาวายะขาภูมากับิลวัวายที่มันตชุตเิมมันโตวนาวโตยัสสินโนโมทามนาพิกขมุงภิกขุนางสมิเตวงนางสาหัสสาวิมาวตยขานตวันนิ้นที่มันตชุติมันตวนาวโตยสสิโน โอทมนาภิกขมุงภ like ิกุนากสัวมิติงว่านางสาตาคิดาเสาสายขานันตะตวริโยทิมตัวชุติดิมตัวน้มันตัวยสสิโนโอทมนาอภิกมุิกุนาสัม <Switzerland> มิติงว่านางเเจเตโสลสสหายขานันะตวรินโยทิมตัชุดเดิมตัวนวมันตัวยสิโนโอทมนาภิกมุิกุนากสัมมิติงว่านาเวสามิตรมาจสตายขานันตตวรินโยทิมตัวชุดิดิมตัวนวันตัวยสโน โอทัศนาพิกมุงพิกขุนนางสามิติงว่านางคุ้มพิโรราชาค่ะฮิโกเวปุลสานิเวสนังเทโยนางสตาสหสังยักขานังปายุลูกปลาสติกุ้มพิโรราชาค่ะฮิโกโสภาคาสามิติงว่านางปุริมจัติสังสะราชาทัตตะละถุปัสสติกันทับพนางอาิปติมหาราชายาศรีโสภุตตปิตาสาวาห์โวินธนามามาวาฬัยทีมันโตชุิมันโตวนะมันโตยาสสีนวทัศนาพิกมุงพิกขุนนางสามิติงว่านางทักขีนจัติสังราชวิรุณ์หัวภาษาสติกุ้มพานางอาิปติมหาราชายาศรีโสภุตตปิตาสาวาห์โวินทธ มันจที่สังราชวิรูปภคโภภาษาสตินะคะนางอธทิปติมหาราชาญาสิีโสุตปิตาสาวาโวอินทานามาภพละยทีิมันตัุติมันตววนมันตัวกษัิโนมทัานาภิกขมุภิกขนงสมิติมวนางปุดตะลันจาดที่สังราชวิรูปเวโลต่อภาษาสติยักขาะนอธิปติมาราชาาสิโสุตปิตาสาวาโวอิทานามาภพละอิทิมันตัุติมนตววนมนตกัิโนมันาภิกขมุภิกขอนางสมิตรีานางปวทิ์มาที่สั่งท่าแต่ละ ขู ang, a, ini, ่เวโลอุตร uh, ังท uh, ี uh, ่ส uh, ังจตตโรเตมหาราชาสัม uh. ันตาจตุโรที่สัสตะทะมนาสังสุวรรณีกาปิลาวัฒเพเตสังมัยาวิโนทัสาคูนจัตินิการสถามายาขุเตนถุเวเตนถุเวพูจเวิพูตัวสาหัสจันทันโอคามาเซถุสกินุมันทุนิมันทุตัปปานาโทปะมันโตจัเทวะสุตโตะมาตาลิจิตตะเจโนตะคันนโพนะโลราชาชนโนสังโภตอาคู อาคูมันจากิโคเจวติมพัลูเสยวัชชาสายเดจันเยแตราชโนคันทัพาทหารเราชุบพิมพ์มาทำอนาพิคมุพิคนาสัมมิติงว่นังอาถาคูณนะพสุนาภาสานาคาเวสาราสหัตกากามพระสัตตาลาอาคูปยาคษสหายติวิยามุนาทัตตะลัทธาอาคูนาคายาสสิโนเอราวนโนมหาคัคคูโสปะคาสัมมิติงว่นังเยนะคะราชสาสารันติที่พาทิชาปเกวิสุทธจักรคูเวหายาสะ เตวานาวัปตาจิตาสุปนาอิเดเตสารมังอภัยยันทานาคาราชานาวาสีสุปนนาตโตเขมามากาสีพุทโธสันหาหิวจาหิอุปะวะหายันตานาคาสุปนาศรานังสุพุทังชิตาวชีระหตเถนะมะสุมะสัมพุทังอสุราสิตาพาตโลวะสาวะเศติอิธิมนโตยะสเศนุกัลลกัญชามหาพิสมาอสุราธนาเวคัสาวิปติติสุติติจับปะหารโทนามุติสหัสานาลภพลิปุตานังสเปเวโรตนามกาสานิเหตะวังพลิงเสนังวะขุปทะ โอปป้าขมุงสามโยธานิทัตเทเตพิ่คุนางสามิติงว่นางอาโปตเทวาปทวีตเทโยวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาเจโมตยัสสาสหไมตากรุณาคายิกาคูเทวยญาสติโนทัตเตเตทัตากายาสเพนานะต่วันิโยทิมเปตสุติมือตวน้องตัสญสติโนม่าท้ามนาภิกขมุงพี่คุนางสามิติงว่นางเวทุตเทวาสาลิตาตมาจตุเวยามาเจรสุปนิสาเทวาเจรทามกุปปะลักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามาคุปปลักขิตานณขาตานิปปะลักขิตวาอาคุมัทวราลาหากาวะสโโสู ปะคะปุรินทัตโตทัตเสตทัตถากายาสะเพนะนะต่วันนี้โน่ที่มันโตชุดมันโตนะมนโตยัเสตโนวัฒนาพิกมุภิกขังสัมิติงว่านางอะถาภูสาภูเทวาชะลามะกิสิขาลิวะลิทกาจารุมชาจารุมาปุพานิพาสิสโนว่าลุนาสหธรรมาจารุตาจาริชกาสุรรยุจิลาอาคอาวะสวะเนสิโนทัตเสตทัตถากายาสเพนะนะตวันนี้โน่ที่มันโตชุดมันโตนะมันโตยัเสีโนวันาพิกขุิกขังสามิติมะนาง สามนามหาสามามนุสามนุสสาปิะปตุสิกาโกคมัณปทุสิกาตะคูหาลโยเทวายจะโรหิตวสิโนปราคามหาปราคาคูเทวายศสิโนทัเตเตตะทกายาเพนานะต่วิโนอิทิมตุติมตัวนมตยยศสิโนัามนาพิกมุงพิกนังสมิติมันางสุกากลุลมหาลุนาคูเวคานาสสะหะโอทาตะขายหาปมุขาคูเทววิจักขณาสาธามตาหลัชาวิสกาแตยะสิโนถานัยาอาคาปจุนโยทิสาอภิวัตติทัศเตเตตะกายาศเพนนานิโ่อิิ วัมนาภิกกมุงพิกุลังสามิติมณัเขมยาตุสิตายามากาถากัญยาสสิโนสัมพิตากรามาเสรฐาโจตินามาดาอาสวะนิมานาตตาติโนอาคูอาตากูปัณณิมิตาทศเสตตะทัตถากัญาสเพนานาต่วันิโนอิทธิมนตร์ชุดเด็ดมันตัวนะวัฒนาพิกกมุงภิกุลนงสัมมิติมณังสาธเตเทวันิี้กัญญาสเพนานาต่วันิโนนอมะยะเยนะอังคชุงเยตันเยสาธิสาสหาปวุทธาชาติมัคคีลังโอคาตินามาสวังตะเขนโมคาตาลังนาคัง จันทังวะอชิตาสิตังโสภามาปะรัตภโตจัปปุตตาอิทิมโตสหัสสานังกับสันนังกุมาโลติโสจัตโสปะคะสัมมิติวะนังสหัสสพามะโลกะนัางมหาพามะทิติทติอุปภะปัโนชุติมันโตพิสัมากายโยยะสเสโสท้าใสถาอิสราอาคปะเจกะวะสวัตติโนเตสันสัมมิคตัวอาคาลิตโตปริวัตลิโตเตจัตสเพียพิกันเตสินเทเทเวสัพามะเกมาระเสนาพิกัสติ ศาสตการหาสามัญที่ยังเอถาคัาฐา,นา,าันธาราลเคนพันธมัทวมันตมันตาปริวาเลาถามาโวมุติฐากขาตินังอิติตันถามหาเสนวการหาเสนาเปสย,ยิปานีนาต่ละมจาจ่าสลังกตวนะเพลว่างวาถาภวสกโกเมโคานะยันโตวสวิชุกโกตตทาโสปันจุภาวติสังกโทอาสย,ยังวเสตันจ่สาังพิยาาววิกิดตวนะตุมาตะโตอมตยิ สถานเสาเกศสันเนลาเตวาลเสนาราพิฆาตตาเตวิชานาธาพิฆวโรเตจตระปมมะขุลุงสุตตวพุทธศาส,าสาตนานังวิตาราเขิป,ปะกมุงเนสังโรงปีอินชยุงสัพเพวิชิตังสังฆามพญาติตายะสศสินนมรท,ทีสหพูเตหิสาวกา,ตาเตชะเนสุตตาติปวดสวดตุลละชัยยะปกรณะโมเมพุทธเตชะสาสัตานะตายธรรมิกา,ตาเตชะป,ะส,ปะสิทธิปสิเทวานารยะปะเล ปาลเมสุลาสิทธิพมาจาอินทาจัตตุโรกาคัมพีลักากาสมุทังโพตุงคังคาจักสพมัชยะปสิทธิพวันตุเตชยะชยะธรานิทรานีอุทัติอุทัติทานิณธีณธีชยยะชัยยะค่คณะรัตนาตนิิาสนิรายะใยะเสนาเมรุราชาภระนราชิชยะชยะทุนนิมิตาชยะชยะคัมพีลสกมภพีนาค่ นาทะนาคีป uh, ิสาตตาปูตะกาลีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยะสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวัลุนณมุขสาตาชยชยจำปาทินาคกุละคัตกะชยชยคชะคณะนาตุลงสุกาละผู้ชงสีหะพยาคาทีปาชยชยวัลุนณมุขยาตาชิตาชิตาเสนนาลีปุณณะสุที่นราดีชยชยสุขาสุขาชีพชยชยะ ธนีตรลาตทาสุชัยาชยชย,ชยยะธนีสานตินะสัตา busca, ชัยชยะมังกะลาดลัญญาลัญญาพวเคชัยยะชัยยะวัลุนญาเคชยยชยยะลักเสสุลาพูชาเตชาชัยยชัยยะพัมเมนะธนะทะนาชยชยราชาทิราชาศาสชชายชัยยะชัยะปัวิงสัพพังชัยชัยยะอรหันตาปัจเจกับพุทธสาวังชัยชัยยะไมเหสุโลหะโลิงเ,เทวาชัยยชัยยะพมา สุลโขชยชยะนาโควิลุทโควิลุภโคตันทิมาลาว,วิอินโทจะเวนะเตโยจะกูเวโลจะวะลุโนปิจะอาคิวายโยจะปาชุนโหกูมาโลาาะทะัตตะลตะโกอัฏฐะรสามาหาเทวสิทิตตาปาสาัสสะอาทะโยอิสิโนสาวกาัพาชายะลาโมวพะวันตุเตชยะธโมจ,สจะสังโคจทัสสะปะปาโลจะชยยะกังเอเตนะชยะเตนะ ิพุทธศาสตริริมโตออยังมาลาสตรปจับปิมโตมาโลช้ปาราชยโโคสยามโพธิมันเทปบมทิตยาชยตาาสัมภมขนามมเหสีโนชยปิพุทธศาส์ิมโตใส่ายังมาลาสตจัปิมโตปาราชยโอโคสยามโพธิมันเทปบมทิตาชยะ จ่าปปิม oh ันโตปาราชโยโคสยามโคทิมเทปบรมทิตาเฉยตาทาราคาคณาไมเหตสีโนชฉโยปิพุทธศาสตรสลีมันโตอายังมาราศาส่าปปิมันโตปาราชโยโคสยามโคทิมเทปบรมทิตาชฉยตาทาสัพพมคณาไมเหตสีโนจะยันโตโคทิยาโมเลจักรยานังนาทิวัฒโนเอวังตะวังนิชายะวิชโยโหหิชยสุชยมคาเลปราชิตัปบลังเกษปัตบาลังเกสีเสปะทวิโปคาเลภิเสเกษพุทธภาพพุทธนาคาปโตโรมติเต สุนันคตาสุมังคลัสุปปะคตาังส em. ุขิตตาตังสุขโนสุโมสุตโตจะสุตยิธังมภามัตตาลิสุปปัทเีนังกายะกามังวจากามังปะทเขนังปัทเขนังมโนกามังปานิเิเตปะทเขนาปะทเขนานิการตะวันละพันตาเตปะทเขเนเตอัถะละทาวสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหตถาสหัสเพหิยาติพิสุนันตุโพนัะโตเยเทวะสัมิงฐานิอธิคตาธิคายุกาสัทธาหุนตุสุกิตาหุนตุสภัยสัพพะธาละขันตุสัพพะสัตตะนัง ละขันตุเชื่อฐานะนองยากาจิตปัตตาฐานังเตสังสัพเพปุเรนตุณะโนละถายุตตาคาเลปวัสสันตุวะสังวัสสาวะลาหักาโลคาตุปัทวาเตสังวิลานิวาเรนตุจะสัพพะทากายาสุขังจิตตาสุขังละหันตุยะถานละหังปบทสวดธรรมะนิยามะสวดตังเอวามีสวดตังเอกังสมัยยังพระกวาสาวัตถียังวิหารติเชตวันใน อนาคปินทิกะสาละเมอตะลโคภวาพิขัวมันเตศิพิขาวติภวะทันเตติตเตพิขัวว่าตัวปัจจโสทรงพระวิตรทวจะอุปาทาวาพิเขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาตาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามันตาสเพสังขารานิตตังอัตตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสมเมติอภิสัมพุชติตวาอภิสมเมตวาชิกาติเทเสติปัญญาปติปัฏฐิติวิวรติวิภัชติอุตตานิติอุตานิกาโลติสเพสังขารานิตตาิอุปาทาวา พิกเวตาถาคตานังอุทุปทาวาตถาคตานังท no ิตาวัฏตุว <speaking> ัสสาทาตุธรรมติตตาธรรมนิยามัตตาสะเพสัะขะราทุกคติตังอัตถาคตานโอภิกษุพุทธิอภภิกษเมติอภภิกษุพุทธิตวะอภภิกษเมตวะอธิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐะเปติวิวัติวิภัชติอุตานิกาลุติสะเพสังขะระทุกคติอุปาทาวาพิโคเวตาถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวัฏาทัตุธรรมติตตาธรรมนิยามัตตาสะเพธรรมานัตติตังตถาคตานน อภิสัมพุทธเตียร์สเมีตร์พีสัมพุทธติตวะอภิสเมตวะชิกาติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวาลติวิภัชติอุตตานิกาโรติสภัยสังขารนาตติอิทัมโมวจักภควาอัตตมนาเตพิโคควะตตค้าเสตังภินันทุติเปิดสวดพะเทกาลัตตาคาถาติตังนานะวะคาเมยานาปะติกังเขนะคะตังบุคคลไม่ควรตำพิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงโพวงสิ่งที่มาไม่ถึงยญาติที่ทำประหินตาบัตะนะคะตังสิ่งที่เป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งที่่นาาาเก็ยังไมม ปัะจุปันญนจยโยธรรมังตาถาตถาวิปัสสิจอาสังหิรังอาสังกุป,ปตังมิตรอกุปปังตังวิธามนามนุพยโยะเลมนุพะลูวะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอยากแจ่มแจ้งไม่งอแน่ไม่คลอนแคลงข่ควาเพราะคการเช่นนั้นไวอาเทวกิตมาตัปังโคชัญญาบาละนังสุเวความเพลยเนเพกินที่ต้องทำในวันนี้ใครเราจะรู้ตายจะรูะ้ความตายไม้มพรุ่งนี้ นาฮิโนสังฆราเตนะมหาเศนาาเศนำมาจุนาเพราะการผ่เพียนต่อมาตุราผู้มีเสน้มว่าย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหารนี้มาต่เป็นงอาหราะตัมงมณฑิตังตังเวประเทศอัลตตติสันตอธิคเตมุนีติพระมณีผู้สงบย่อมเยบุกเก่าเรียบบุคคลผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่แก่อิานักวัละกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมปุโสธรรมะสังวะ สังเวคะประจ่าเวค่ะนสัพเพสังขารานิตาสังขารคือร่างกายเด็ดต่เด็ดใจแล้วลูกไปทำนามไทำทั้งหมดทั้งสิ้นมาไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาทุกสังขารคือร่างกายเจ็ดใจและรลูกไปทำนามไทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนนยากพระเกิดขึ้นแล้วแกเจ็บตาไปสัพเพธมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งเกิดขึ้นที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราไม่ควรว่า อาจทุกว่างชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่แย่งยืนทุกว่างมรณะัความตายเป็นของน่ยนอวส,สังมาัยาไมา่ได้แต่พังอันเราจะต้องพึงตายเป็นแทนมรณะปะนิโยสานางเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตมมต่างเมยนิย่ต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะนางเมนิย่ต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวตัตตะคนที่จะสังเวชอายังกายโยอิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานเอปะเอปอะเปตะวิญญาณโอคันปัสจักวิญญาณจุดโทอันเข่าทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนนนออทัวิงซึ่่แผด กาลิงคาลาังอีวาประดุด,ดังว่าท่อนไม้และท่อนปืนนี้ละถังหาประโยชน์ไม่ได้ใน่างว่าตสังขารสังขารทั้งหลายนี้ไม่เที่ยงหนออุปาทาวายาธรรมิโนโมีความเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเสริมเป็นธรรมดาอุปชิตด้วยวานิลุชันติกาเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังหูปะสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายนี้ย่อมเป็นสุขอย่างยิ่งกับเพสัตว์ตามลันติจ่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่กำลังตายอยู่มะลิงสุตรมะเรีงสุงสจากมาริสาเลทที่ตายแล้วแล้วกําลังจะตายตะเทวะหังเนริสามีเราก็จะตายเช่นนั้นเหมือนกันนะที่เมทะสังสโย,ยวความสงสัยความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบท ส่วนเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกรรมังสัพเพหิพัตเตหิกะตังปุญญโนอนุโมทันตุนันตุพัณโตเยเทวะสมิธานิอธิคตาธิคายุกัสสาาหตุโสกตาหตุทุกขะปมุตติโตมาตาปิตาโสกิตาหตุทุกขะปมุตติโตสัพเพอยติกาสุกิตาหัตุทุกขะปมุตติโตสัพเพียติกาสุกิตาหัตุทุกขะปมุตติโตสัพเพปิตาโสสัพเพยักขาสัพเพเพตาสุกิตาหัตุทุกขะปมุตติโตสัพเพอาจาริยุกชะปัชชายะสุิตาโุกขะปมิตตตสสััพพเง นักคตาสุกิตาของตทุกขทุกขาปมุตติตัวสภเทวาสุกิตาของตทุกขทุกขาปมุตติตัวสภเสามิสามัตินางสามิชันตุวโวบดสวนปูชาหลวงปู่ทวดนโมพระทิติสตูกานติยามายะอิติภควานโมพระทิติสตูอาคันติมายะอิติภควานโมพระทิติสตูอาคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติสันต e ิวิหาริวาสีนิทุเปฆเลพุทิฆเลตาหิงตาหิงตาธรรมะทานเนนะเพราะวันตุโปรชิตาสติงกัโลนะเตท้าวิหารมัทเลเถราสามัชนาวกาพิจัพพิกโว สารามิกาธานาปฏิอุปสการคามาจะเทศานิฆามาจะอิสราสันปานะภูตาสุขิตาพาวันตุเตชะลาพุชายเยปิจจะอันทาสัมภวาสันเสตชาตาอัถาโอปปาติกานิยานิกัางธรรมววาลปฏิตเตจะเพปิทุกขาสักอรุณตุสังขยังถาตุจีลังสัตตังธรรมโมธรรมัตทราจัปปุคาโลสังคโคโหตุสัมมาคโควะอัายะจะหิตายะจะอามเหตระคตุจะธรรมโม สัพเพปิธรรมะจาริโนวุฒิธิงสัมปาปุญญายามะธรรมียปะเวทิเตปสันนาโถตุสัพเพปิปาณิโนพุทธศาสนาธรรมาทารังปเวชฉันโตกาโลกาเลเทวปวสันตุปาณิโนพุทธศาสนาธมาทารังปเวชันโตกาเลเทวปวสันตุวุทีภาวายะสัตนางสมิทังเนตุเสเมทะนิงมาตาปิตาล อาราะชังนิจจังลักขันตุปตะกังเอวังธรรมเนรราชโนปะชังลักขันตุสัพพทาเทวะต่ายโโยชนะคาถาบทสงเทวดาทุกขปัจจานิทุกขพยาปัจจานิพยาโสกปัจจานิโสกหุนตุสัพเพปปานิโนเอตตาวะตาจะอัมหิสัมพันธังปุญญาสัมพันธังสพเทวานุโมทันตุสัมพัสธสัพติสิทิยาทานังทัดฐานตุสัทยะสีรังลักขันตุสัพพทาภาวตาภวนาภิรตาหุนตุขจดตุเทวตาสุบังคณคาถาสทสงตุสัพพังสมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุุภาาเวนนนะสตตตหล up will สัพเพพุทาพระลบพระตานาอธทปสัพเพพทาพระปตะปเตกนานจะยพลังอรหันตานาจเตชนละขังพนะมิส,สัพโสัพเพพุทาพระลัปตะปเตกนานงพลังอรหันตานาจเตชนละขังพนะมิสัพะโสัพเพพุทาพระลัปตะปเตกนันว่าไปสัพเพพุทาพระปตะปเตกนานจะยงพลังอรหันตานาจเตเชนละขังพนะมิสัพโซ ด้วยอนุทาาแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สอนศาสทายาพฤทมตทีข้าพเจ้าขอน้อนงค่าที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเสรีเกศกิจพระบรมราชินาพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสูุขวรร้าหลายขอที่ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้แขล้วค้าดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สตฤลิมมั่นคงมีสัมมาทีสมุนชอบทำธรรมว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวเลยขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิดดดดตตััั้้้งงงงงงวใในนนนนนพพพรรรรรระะธธธมมมมมคคาาาาาาาสสสส่่ออออออขเเเ็จจุุททยูิลลกกญี ขอเทพเจ้ดาดทั้งหลายผู้เด่นรธนาการสวดสาธยายบุญกุศลครั้งนี้โปรดประสิทธิประสาทพอน้องส่งอนุภาพแห่งมงคลวัตถุผปปสมไปสุกไปสู่มงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงค,มงคลทั้งหลายทั้งปวงที่สามเสี่งอวมเลได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพอนิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปกครองและผู้บูชาทุกการได้เถิสาธุ